สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องเดือดยานะครับทุกคนแล้วเป็นไงบ้างใครที่ไปบูธ ที ที เอส ของเกม Rich เอ้ยไม่ใช่ผมพูดอะไรเนี่ยใครไปงาน ที ที เอส ของบูธ Richman Shop บ้างครับทุกคนมีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะผมก็ไปเล่นมาด้วยแล้วก็ได้ถุงผ้า Richman มาเขาให้แบบกดเวลาแล้วก็หยุดตามที่เราหยิบได้นะผมกดไม่ได้ <laughs> เสียใจมากเลยแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมโป่งทาง Richman Shop กันด้วยนะครับทุกคนเติมเจ็ดร้อยบาทขึ้นไปเนี่ยก็จะได้รับโบนัสด้วยนะบอกเลยว่า Richman Shop พี่แกเนี่ยมีโปรเกือบทุกเดือนเลยนะเผลอๆทุกเดือนซะด้วยซ้ำแล้วก็แจกของเยอะมากๆยังไงก็ฝาก Richman Shop กันด้วยนะครับก็คือเติม Richman Shop เว็บไซต์ทาง Richman Shop เนี่ยจะได้ Richman Coin ด้วยนะเอาไว้เติมเอาไว้ลดในการเติมครั้งถัดไปเนี่ยสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีบริการผ่อนสูงสุดถึงสิบเดือนทาง Richman Shop นะครับวันนี้ผมเป็นไรเนี่ยผมพูดแบบ พูดวกวนวนมามากเลยยังไงก็ <laughs> ไม่รู้ใครไปงาน ที เจ แล้วเจอผมบ้างครับผมก็หัวเกรียนๆอยู่คนเดียวแหละถ้าเกิดใครไปบูธ พับจี แล้วก็ใครหัวเกรียนก็คือผมนี่แหละนะครับ มาเดี๋ยวเราลงโพชิงกิกันดีกว่านะครับเพราะว่าคนจริงลงโพชิงกิ
จะบอกนะว่าไม่มีอ่ะ
มีอยู่แล้ว
ไม่มีไม่มีตอนนี้ไม่มีค่ะ
อ่ะ ไม่มีเหรอเวรกรรมแปลว่าไม่ใช่คนจริงละ
เดี๋ยวก็แย่ไป
อ๋อ
เครื่องบินลำนี้
พอวางแผง
มีแค่เรานี่แหละครับที่เป็นคนจริง ไม่มีใครลงเลยเหรอโหคิดอยากจะแบบเดือดๆตอนต้นเกมตกลงไม่มีเลยนะครับ
ใช้ลมปราณ
ไม่เป็นไร ถือว่าฟาร์มฟรีนะ ไปกันดีกว่าไปหาคนกัน
ไม่ขาย
เพราะว่าเราไม่ได้เจอใครเลยนะครับ
ขายนะ
ฟาร์มจนคนลดเหลือประมาณสี่สิบสี่คนละ
ก็ขาย แหละแต่ขายราคาเต็ม
ไป
แต่อาจจะขายแบบพวก
เดี๋ยว
ที่แบบเขาก็หายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
มาหาคนดีกว่า
ใช่
ไปผมกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับระวังโซนหน้าด้วย เหมือนจะมี something right now wait a minute รอหน่อยรอหน่อย
ก็ต้องเป็นรุ่นเดียวกันถึงจะใส่เคส ด้วยกันได้
ไป
เคสชาร์จอะ
อ๋อครับ มันข้างหน้าเหมือนมีคนเพิ่งเปิดไหมหรือว่าเปิดนานละ
แต่ใช้หูฟังสายเหอะใช้ไม่มีคนมาเปลี่ยนรถ
ผมว่าไม่รู้มีป่ะนะแต่เหมือนรถมัน จอดแป๊กๆมีไหม
มันไปแล้วรถไม่อยู่
ใช่เหรอ คุณอาจ เหมือนผม รู้สึกซิกเซนนี่ไง
จริงเหรอไม่เสีย
เรียบร้อยโหเกือบละ มันนิ่งเลย <laughs> มันแอบเนียนมาก
โอ้
เกือบไปละ easy จี ดับเบิลยู คิดว่าจะโดนลากแล้วนะครับเมื่อกี้
นะ เออหลบดีที่สุด
เขาไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับโอเคไม่เป็นไร แต่ว่าเมื่อคลิปก่อนพี่โบบอกจะไม่เล่นลูกซองเลยครับพี่อ๋อคลิปก่อนเหรอครับ ก็ไม่เล่นลูกซองตลอดไปคลิปนั้นครับผมลืมพูดคำว่าคลิปนั้น
ข้าม
ข้ามข้ามโบย ข้ามข้ามข้าม
<laughs> ก็เราก็เล่นเหมือนเดิมนะคนยังไงก็ลูกซองมันก็ปืนลูกรักนะครับเขาเรียกว่าเราก็พูดไปงั้นแหละแต่ว่าเราก็ยังรักลูกซองเหมือนเดิมนะแต่ถ้าเลือกปืนอื่น ใช้ปืนอื่นดีกว่าแต่ถ้าใครใช้ลูกซองเก่งๆก็จับลูกซองดีกว่านะผมว่ามัน one shot one one kill ดีนะคุณจิวเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมล็อกให้ก่อนผมว่าน่าจะมีคนนะ น่าจะมีอยู่แล้วล่ะวงมันยังไม่เอ้ยมีนะผมว่าแป๊บนึงเดี๋ยวผมล็อกให้
มันมามายิงยิงมามีมีมี
คุณจิวไปขับเลยขับเลยเดี๋ยวผมล็อกให้เดี๋ยว
เกี้ยไม่ทัน
ขับเลยขับเลยขับเลยเดี๋ยวผมล็อกให้
เดี๋ยวไป
อืม
น่าอยู่โซนขวานะ
ไหนตรงไหน
โอ้โหนอนด้วย
มึงล็อก
น็อกหนึ่งละขวาน็อกหนึ่งนะ
โห
ตรงไหนตรงไหนโบตรงไหนล็อกตรงไหนของ
ขวาขวาขวาแต่ว่าเหลือเหลือซ้ายตัวหนึ่ง น็อกอีกหนึ่งไป
น้องอีก
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมล็อกให้
เราเราไม่ไปเหรอ
คุณด้วย คุณอ่ะ
Head toward this point.
ไป วิ่งก็ได้
ไปกับรถเลยครับอ๋อมันมีคันเดียวไป
โบล็อกกันหน่อยดิเฮ้ย
ไม่ได้นะตอนนี้ผมขับรถไปนะครูจิ๋วล็อกให้ไม่ได้นะ
หมดแล้ว
หมดหมด
สวย เอาเรื่อง แล้วก็ยังไงก็ฝากถุงนี้ไปส้มกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่มีถุงนิ้วใช้หรือว่าใครที่แบบยังแบบกำลังหาแบรนด์ที่แบบกำลังใช้อยู่ก็ลองใช้ของผมกับพี่ส้มได้นะเป็นถุงนิ้วเป็นส้มประมาณนี้เลยนะน่ารักมากมีกล่องให้ด้วยนะครับแล้วก็รุ่นใหม่ที่เป็นเขาเรียกว่าแบบตะเข็บกำลังจะ
โอ้โหเราจะดัก
อืม
มาและอีกประมาณ
ได้ทนายไหมเนี่ย
เร็วๆนี้นะครับ coming soon ผมกำลัง test อยู่นะก็ถ้าเกิดมันไม่ดีไงเดี๋ยวก็อาจจะไม่ได้เอามา
ข้างใน
ไม่แล้วใส่กับอะไร
วางขายนะแต่ว่าคิดว่า น่าจะดีแหละเพราะว่าผมคัดมาหลายโรงงานแล้วน่าจะโรงโรงงานนี้น่าจะโรงงานสุดท้ายละโอเคทุกคนก็ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับถุงนี้เป็นส้มนะ เดี๋ยวผมจะลองดักสะพานดูนะทุกคนแต่ผมดักมาตั้งนานแล้วยังไม่มีใครมาเลย คือดักมาประมาณสามสี่
คุณจะฆ่ามัน
นาทีละตั้งแต่วงนู่นเลย ก็ไม่มีใครข้ามมาเลยนะเนี่ย
อุ้ยสามสิบสองตัว
ตั้งแต่วงนู้นบีบมาจนถึงตรงเนี้ย
บ้านโคตรสวย
ไม่มีเลยนะ ตอนนี้ผมเริ่มจะทนไม่ไหวละ ไม่มีใครเลยนะอ้าว คุณยุ้ยเหมือนโดนยิงนะครับ
<coughs> ก็ตกแล้วนะ
คือผมดักมาตั้งนานแล้วทุกคน มันก็ไม่มีใครมาทีเมื่อกี้สามสิบกว่าตอนนี้เหลือยี่สิบสามละ มันจะไม่มีใครมาจริงเหรอ
ตอนนี้กินไข่เลยอ่ะตอนหน้า
ไม่ไหวแล้วทุกคนไปดีกว่านะครับไม่ดักละเดี๋ยวค่อยมาใหม่ โอ้โหไม่มีใครมาเลยเดี๋ยวไปเล่นข้างบนดีกว่าคุณจิ๋วเดี๋ยวผมฝากล็อกด้วยนะ
เออไปนู่นแล้วอ่ะ
ไปแล้วผมจะไปหาคนตรงไหน
ไอ้ที่มีคนโหล
Watch out!
ไหน
โบโบ
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไป
เอาที่มีคนเนี่ยตรงมาร์กเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมอ้อมขวาให้เดี๋ยว
บ้านเห็ดเหรอ
เฮ้ยสะพานคนมาฮัลโหลเดี๋ยวมันมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหดักข้างหน้าไม่มา
เอ้า
เอ้าอะไรวะน่ะ ดักตั้งนานไม่มาแล้วพอผมออกมา
เออ
มาเฉยเลย เดี๋ยวผมอ้อมขวาให้เดี๋ยวแป๊บนึง
มาเห็นเลย
โอเคครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเอาผมว่ะไอตัวไอตัวนี้
โอเคโอเครีบไปซ้อมคุณโบ เฮ้ย
ข้างหน้าผมมีตัวหนึ่งนะครับ
เฮ้ยมันมีตัวป่ะ
มี
Watch out!
โบระวังนะ
มีมีมี มีอยู่ตัวนะ
ตัวเนิน
อยู่ตรงรถเลยนะคุณยุ้ย
ไปเล่นกับโบ
ระวังด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ
Defend the mark.
ประมาณโซนเนินหน้า เนี่ย
Head toward this point.
หลังเหมือนมีไอ้นุมานะเรือ เรือไอเรือบกอ่ะนั่นไงมา มันมาแล้วเรือบก
อืม
เรือบกมานะ
น่าจะหลังรถคุณโบ
เฮ้ยรถไอ้นั่นมา
Marked a location.
รถเรือ
อยู่ตรงไหนวะ คุณเนี่ยผมลองเน็ตเช็คนะ
จอดนะไอ้รถ
โอเค
อันนั้นไอ้ตัวนี้จะจะเดินไปใส่ แต่ว่าลังเล
บนเขายังมีอยู่เลย
ผมไม่อยากยิงอ่ะมันเปลืองลูกไอ้รถนี้ มันมาละคุณยุ้ย
เฮ้ย
มันจะมาทับเราระวังนะ
ไม่รู้จะขึ้นรถ
อย่างปวดเลย
คุณค่า
น่าจะวิ่งต่อเลยนะเขาอยู่ตรงต้นไม้นะ โซนหน้าเราเนี่ย
เดี๋ยวเขาเขาจะเดิน
มียาไหม มีพอมีอยู่
อืม
ระเบิดสองลูก มา
อ๋อ
อย่างละสองนะ
โอเค ผมปาเช็ค
อย่างละสองนะ
ระยะก่อนก็แล้วกันนะครับ ไม่ได้นะแต่แปลว่าต้อง ผมต้องปาเลยกว่านี้สักนิดหนึ่งนะ ไม่วิ่งด้วย โอเค เดี๋ยว ดูจุดเดิมอยู่นะครับ ผมว่าผมปาระยะนี้น่าจะโดนอยู่นะมา
เดี๋ยวผมไปเก็บ
เหมือนเดิมนะครับแต่แค่แบบกระโดดก็แล้วกันรอบนี้
ผมต้องการเก็บของ
เอ้าโดนเฉย what
สวย
what the hell <laughs> โดนเฉย
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่วงเราอยู่
เอารถ
มันน่าจะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะคุณยุ้ยสโมกมันเยอะเกินไปอ่ะผมว่านะเดี๋ยวผมลองไปดูโซนหน้านะ
ซื้อรถมา ซื้อรถมา
มันเห็นยิงเลย
โซนหน้าเขาบวกกันอยู่นะ ผมเก็บเสียงรถตรงนี้นะ เดี๋ยวถ้าชิดเกินเดี๋ยวเขารู้นะครับ นี่ไง เราจะเดินย่องๆมานะทุกคน เพราะว่าถ้าวิ่งมาเนี่ย ช็อตเมื่อกี้เขาน่าจะได้ยินเสียงผมนะ แต่ถ้าเราย่องมาเนี่ย ส่วนมากมันจะเก็บเสียงได้ดีมาก
ไอโบมึงยิงกันตรงไหนอะ
ข้างบนแต่ว่าตอนนี้ตรงผมมาหมดแล้ว
อยู่บ้านเห็ดนะ บ้านเห็ดมีนะ
น่าจะเหลือแค่บ้านเห็ดละ
บ้านเห็ดเจ็บจัดเลยวะ
บ้านเห็ดปะ
บ้านเห็ดไอ้นั้นไง บ้านเห็ดตรงที่คุณยุ้ยยิงอยู่เนี่ย
บ้านเห็ดน็อกค่ะ
มันเห็นนอก
แต่ว่าน่าจะ
บนเขามาอีก
เอ้ากลายเป็นกล่องซะละ
ต้นเขา บ้านหลังนี้น่าจะเหลือตัวเดียวคุณคุณโบ
โอเคครับ
ที่ต้องชิดบ้านเห็ดอ่ะ
ผมล็อกได้แค่
เฮ้ยโดนอีกหนึ่ง
นิดเดียวนะ ถ้าจะถ้าจะชิดอะ
มันดึงกันได้อะตรงนั้นอะ
มันยังชุบแล้วบ้านเห็ดมีสองตัว มีตัวอยู่ข้างในห้องเลย นี่
เหมือนจะอยู่ข้างบนเนี่ยแต่เดี๋ยวผมเช็คไอ้ไอ้ตรงมุม
เฮ้ย
มีตัวอีกนะ
นี้ก่อนนะ
ปั๊ม
ทำไมเสียง reload มันใกล้ผมจังวะ
คุณโบได้ยินเสียงปะ หัว
แป๊บนึงเดี๋ยวผมเนตให้ครับ
มาเหรอปั๊มมาเหรอครับ
มันมันเป็นอยู่ทาง
เออปั๊มมา
น่าจะล่วงนะ
นั้นนะคะ
เอ้ยคุณยุ้ยเดี๋ยวอีกตัวนึง
มาแล้วมาแล้ว
เห็น
อยู่ข้างอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวผมเนตให้
ยังน็อกอยู่อีก Defense the mark.
คุณยุ้ยระวัง
เอ้ยเอาขอโทษ
เอ้ยเดี๋ยว
ซ้
เอ้ยโอ้โหแล้วผมถือกระทะผมถือกระทะทำไมวะเนี่ย ผมโยนสมุกทำไมวะเนี่ยเดี๋ยว
นี่เลย
ำยังไม่เห็นไม่รู้ว่าอยู่ข้างบน
โอ้โหลกมาละ ไม่ใช่ผมเมื่อกี้ผม โทษเลยผมมันเป็นความผิดผมเอง my fault
อยู่หลัง ไปละ
โอ้โหคุณยุ้ยผมขอโทษเลย
ระวังรถระเบิด นี่ไง
ตรงนี้มี
ใช่มันตีกันอยู่
เดินไหมเดินไหม
เสียดายเมื่อกี้เสียดายมาก ผมไม่มีระเบิดเล่นแล้วอ่ะเดี๋ยวไปหาระเบิดก่อน
อุ้ยเอ้า
ข้างๆมา
ผมไม่มีระเบิดเลย ผมไม่แน่ใจมันมีกี่ตัวสองตัวหรือเปล่า
ตรงไหนตรงไหนอ่ะ
ไม่ค่อยอยากจะเล่นมากเลยเดี๋ยวเพื่อน
ตรงนี้ก็มี
ในบ้านเลยเหรอ
นั่นนะครับ อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยคุณยุ้ย มาเดี๋ยวลองวัดคมดู
ไอ้ตัวนี้มันอยู่ไหน
อ๋อหลังกำแพง
โอ้โหถามจริง
อ่ะตรงไหนโบ
โอ้โหไม่เป็นไรช่วยไม่ได้ละมันไกลเกิน
อ๋ออีนี่อยู่ในปั๊มเลยนี่หว่า
กูจิ๋วปล่อยเลย ผมพลาดเฉยเลยผมไปวัดหนึ่งหนึ่งกับมันแพ้ เมื่อกี้มันไม่น่าแพ้เลยโอ้โห สองตัวจริงด้วย เวรกรรม
กระสุนจะหมดวะ
มีอันมีร้อยห้าสิบอะ
น่าจะเหลือสามสอง
ขอ ขออีกสักนิดได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยว
ห้าสี่สามสองห้าสี่
บันไดนะเพราะว่าไม่งั้น
เดี๋ยวเอา
เฮ้ยแล้วมันปาระเบิดมาอีกลูกเอ้า <laughs> What the เพื่อนมันน็อกนะอะไรของมันวะเนี่ย งงมากเลย โอเคโดนซ้ำละ สู้ๆคุณจิว โอเคไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่ตาย เมื่อกี้ทำไม
สวยละเดี๋ยวผมขอดูเดี๋ยวผมแพ้มันได้ยังไง
ไม่มัน จิ๋วลงชั้นสอง มันไม่ยิงวะ
เดี๋ยวนะ
แต่ก็นึกว่าอยู่ล่างโอ้
damage มันไปโดนขาได้ไงอะทุกคน
โดนไม่ตาย
คือเมื่อกี้ผมโผล่แค่น่าจะมีแค่หัวไม่ก็แบบ
เวรกรรม
มือผมบางที่มันยิงได้ เนี่ยผมขอดูดิว่ามันไปยิงโดนขาได้ไงวะเนี่ย ผมเนี่ย what the hell เลย เนี่ยทุกคนดูดิมันโผล่แค่ประมาณช่วงช่วงอกขึ้นไปอะแล้วมันยิงโดนขา มันยิงโดนขาได้ยังไงวะเนี่ย โอเคทุกคนก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับถ้าเกิดกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์กันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ say goodbye ครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ